ดีครับ ก็ จะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องที่ ปั๊มโฆษณานะครับ <laughs> ปั๊มดูโฆษณาจากจากประมาณ พัน ใช้เพชรประมาณ คือปั๊มมา หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ ไปเล่นหวยมา แล้วก็ จะมาเล่นตู้เกมต่อครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็น กิจวัตรประจำวันของเกมนะครับ ไม่เล่นไม่ได้ครับ ไม่งั้น <laughs> ไม่มีแต้มเอาไปแลก อ่า ก็จะมาเล่นให้ดูเลยครับ คือไอ้เกมตุ๊กตานี่มัน ก็ถือว่าง่ายอยู่นะครับ ง่ายแล้วก็ไม่ยาก มันจะง่าย เอ้ย มันจะยากกว่าไอ้พลิกดูหน่อย พอสมควรนะ เพราะว่ามันต้องจับเวลา ไอ้พลิกดูหน่อยนี่ แค่จับรูปภาพเฉยๆครับ รูปภาพไหนเหมือนกันก็นั้น ก็เอา มาคู่กัน อ่า เริ่มจากจับตุ๊กตาก่อนเลยครับ ที่ของผมก็คือมันหันไปทางไหนเอาทางนั้นก่อน โอ้ นี่แหละ เพราะว่าเคยใช้ทริคนี้ ผมก็เล่นแบบนี้แหละครับ บางทีเก็บได้หมดน่ะ อันนี้ไม่รู้จะเก็บได้หมดหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะต้องลองดู โอ้ไม่น่าได้หมดแล้ว เหลือแค่สามสิบวิ โอ้ พลาด ไม่ได้แล้วครับ เอาพลาดครั้งที่สองจบแล้ว แต่ถ้าเราทำได้แต้มจะได้เยอะกว่า ไอ้พลิกดูโฆษณานะครับ ไม่ใช่ดูโฆษณาเนี่ย ไอ้พลิกดูรูปภาพอะ จับคู่รูปภาพ โอ้ย ตานี่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องแก้มือตาหน้า ไม่ถึง พลาดเลย เดี๋ยวใหม่ครับ นี่จับตุ๊กตา อ่า มีลุ้นแล้วตานี้ มีลุ้นว่าจะเก็บได้หมดไหม โอ้ย ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย <laughs> เออ พอแบบ พอแบบมาเล่นให้ดูแล้วอัดนี่ครับ อัดให้ดู โอ้โห เล่น เล่นแบบ ยังไม่นิ่งพอครับ พลาดเลย คือถ้าจับได้หมดทุกตัวแล้วแบบเวลาเร็วๆเนี่ย แต้มมันได้เยอะนะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะ ขออีกสักตาแล้วกัน จับตุ๊กตาใหม่ โห มีตัวบังเยอะด้วย อ๋อ พลาด พลาดอีกแล้ว สงสัยจะไม่รุ่งแล้ว เสียเวลาไป พลาดไป สามสี่ ที แต้มเลยไม่ค่อยได้เยอะเลยครับ โอ้ได้ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด เอง เหลือสองอันนี่ ถ้า คือถ้าไม่พลาดตรงจุดนั้นก็จะเคลียร์ได้หมดนะครับ ก็คือจะจับได้หมด อ่า เดี๋ยวผมขออีกสักทีแล้วกัน แล้ว แล้วจะไปเล่นจับภาพให้ดูครับ นี่ครับ คือถ้ามันโยกซ้ายไปขวาเนี่ยให้เอาไปก่อน อ่า โอ้ นึกว่าพลาด โยกไปทางไหนก็ไล่ไปทางนั้นเลยครับ มันจะได้ประหยัดเวลา นี่ครับ ถ้าโยกไปทางนี้ก็ โยกไปทางซ้ายก็ จับไล่ไป เวลาน้อยจัง เอ้ย ทำไมมันดูน้อยๆตานี้ ต้องเร่งแล้ว ต้องไปเอาไอ้ตัวใหญ่ก่อนเลย โอ้ พลาด โอ้ พลาดอีกแล้ว ตานี้เฟลครับ อืม นั่น สมาธิหลุดแล้วครับ จบแล้วได้น้อย ได้น้อยจริงๆ โอ้โห ได้น้อยมาก เดี๋ยว ขอแก้ ขอแก้มืออันนี้แหละครับ ตุ๊กตาเนี่ย คือผมเคยจับได้หมดไงครับ คือมันหันไปทางไหน อย่างเงี้ย มันโยกไปทางไหนก็เอาตามนั่นก่อน เอาตามมันโยกไป คือถ้าไม่พลาดเลยก็จะเก็บได้หมดอะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาตามโยกแล้ว ผมจะ โอ้ ไม่ได้อีก โอ้ย สงสัยไม่ได้แล้ว โอ้ ได้แต้มน้อยมาก โอ้ พลาดหลายทีเลยจบแล้วครับ เนี่ย ไม่ได้ ได้แค่สามร้อยแปดสิบ สูงสุดคือสี่ร้อย นี่ครับ พอได้แต้มมาใช่ไหมครับเนี่ย นี่ผมว่ามันได้เยอะกว่าจับภาพอีกนะ ไอ้พลิกดูหน่อยนี่แหละ ก็เอามาแลกนี่แหละครับ อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องมาเล่นเลย ถ้าร้านยังไม่ตันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> พอแบบจะพยายามทำให้ได้แบบ จับให้ได้หมดก็ไม่ได้ ก็เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นแบบ มาอัพร้านครับ นี่เงินห้าล้านสอง จะอัพได้ไหม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ